วันนี้เราจะมาพูดถึงเหตุการณ์ที่เป็นอุทาหรณ์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจ กับกรณีการเสียชีวิตของร้อยตำรวจโทบัลลังก์เกษาภรณ์รองสารวัตรป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจนครบาลสายไหม ที่เสียชีวิตขณะระงับเหตุทะเลาะวิวาทในพื้นที่ ก่อนอื่นเลยครับขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวญาติสนิทมิตรสหายของร้อยตำรวจโทบัลลังก์เกษาภรณ์ผู้หมวดบัลลังก์ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญปฏิบัติหน้าที่ด้วยความไม่เกรงกลัวอันตราย มีจิตวิญญาณของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่จะปกป้องชีวิตพี่น้องประชาชน แม้ในลมหายใจสุดท้าย นั่นคือยอดตำรวจ นั่นคือผู้ที่กล้าหาญที่สุด นั่นคือผู้ที่เสียสละขั้นสูงสุดให้กับวิชาชีพแล้วครับ ถือว่าเป็น ultimate sacrifice และในการสูญเสียครั้งนี้ เราจะไม่ให้ชีวิตเลือดเนื้อของผู้หมวดบัลลังก์สูญไปโดยไม่เกิดผลกระทบอันใด เราจะให้ชีวิตเลือดเนื้อของร้อยตำรวจโทบัลลังก์เกษาภรณ์เกิดประโยชน์สูงสุด และแน่นอนครับ ใน episode นี้เราจะมาถอดบทเรียน เพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้และเตรียมพร้อมในการรับมือสถานการณ์ ร้ายแรงที่อาจเกิดขึ้นได้ในทุกๆเมื่อ อันดับแรกขอกล่าวถึงบริบทของสถานการณ์ก่อน เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงหัวค่ำของวันที่ สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณหน้าร้านตัดผมถนนเฉลิมพงษ์แขวงสายไหมเขตสายไหมกรุงเทพมหานคร นายอนนบหรือว่าสันอเงินช่างซ่อมรถ ได้มีการทะเลาะวิวาทกับชายชาวเมียนมาอยู่ ร้อยตำรวจโทบรรจงท่านได้อยู่ในบริเวณนั้นพอดี ก็เลยได้แสดงตนเข้าไประงับเหตุ กรณีนี้ครับ เหตุทะเลาะวิวาทธรรมดาดูเป็นเรื่องเล็กมากๆเลย ดูเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะมีอะไร นี่คือวลีมรณะเลยนะครับ ไม่น่าจะมีอะไร ไม่มีอะไรหรอก ไม่น่าจะมีอะไรรุนแรง ณ จังหวะนี้ครับ เราเรียนรู้อะไรบ้าง ผมอยากจะพูดคุยในประเด็นที่ว่า ทุกวินาทีที่เราทำงานครับ แม้เหตุการณ์มันจะดูเบาบาง แม้มันอาจจะเป็นเหตุทะเลาะวิวาททั่วๆไปธรรมดามากๆ แต่ขอให้ผู้ปฏิบัติงานทุกท่านประเมินให้สูงไว้ก่อนนะครับ มองเป็น worst case ไว้ก่อน การที่เราประเมินสูงแต่แสดงออกต่ำ มันจะทำให้เราเพิ่มโอกาสรอด ให้คิดไว้เสมอว่าในทุกๆเหตุที่เข้าไป อาจจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นและเราต้องเตรียมพร้อมเพื่อรับมือความรุนแรงไว้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นครับพี่น้องครับ ประเด็นแรกที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันคือการประเมินสถานการณ์ ต้องมีการประเมินสถานการณ์เสมอ และประเมินให้สูงไว้ที่ worst case ไว้ ให้คิดถึงที่